ใช้ได้อยู่นะตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ติ้งช่องคแมดอย Channel ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีจากทาดา ดูนะคะวิวข้างหลัง จากพัทยาค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มอยู่ที่พัทยา อยู่ช่วงกักตัวของโรงแรมนะคะ แห่งหนึ่งในพัทยาเนาะอุ้มอยู่ในช่วงกักตัวฟรีของรัฐบาลค่ะทุกคน รัฐบาลค่ะทุกคนเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ แต่วันนี้อุ้มจะไม่ได้มารายงานรีวิวรายงานตัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยว อุ้มขยับกล้องนิดนึงทุกคน อุ้มไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ อุ้มเอามาไม่ได้กระเป๋าเต็ม อุ้มก็ข้างหลังคือถ้วยกาแฟนะทุกคน สภาพถ้วยกาแฟของเราขาตั้งกล้อง ข้างหลังก็เนี่ยอุ้มนั่งพื้นนะคะ ทุกคนนั่งแบบพื้นแบบเนี้ยเนี่ยคือพื้นเลย เห็นไหมคะวิวข้างหลังก็สวยอยู่เนาะอย่างนี้ก็พออยู่ได้นะทุกคน 15 วัน วันนี้นะคะ อุ้มจะมาเมาท์มอยแชร์ประสบการณ์อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ประสบการณ์อะไรอีกอีนี่ประสบการณ์อะไรเยอะเหลือเกินก็ ประสบการณ์แชร์บ้านนะคะ บ้านหลังที่1นะคะ เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วใช่ไหมคะ หลังที่2ก็หมาแหงนของน้าก็เห็นไปแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้ง2หลังแต่ทีนี้อุ้มจะมารีวิวนะคะ มาแชร์มาเมาส์ถึงบ้านหลังที่3ค่ะ เพื่อนๆก็จะงงใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วมันมีบ้านกี่หลังกันพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเรามีทั้งหมด3หลังจากทุกคน3หลังนะคะ อุ้มกับพี่สาวอุ้มก็ รวมเงินกันคือจริงๆบ้าน3หลังนี่เรารวมเงินกันทั้ง3หลังเลยค่ะทุกคนก็คืออย่างที่อุ้มเคยบอกว่าใครมีเยอะก็ช่วยเยอะใครมีน้อยก็ช่วยน้อยเขมรพูดไทย น้ำลายกระเด็น น้ำลาย กระเด็นกันทุกคน ใครมีมากก็ช่วยมาก ใครมีน้อยก็ช่วยน้อยนะคะเพื่อนๆอย่างที่อุ้มเคยบอกแล้วก็สองพี่น้องร่วมแรงแข่งขันช่วยกันทำบ้านนะคะ แล้วทีนี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะอยากทราบว่าแล้วมันเอาเงินมาจากไหนถึงมาทำบ้านได้ตั้งเยอะแยะนั่นก็คือก็เงินที่อุ้มขัดส้วมถูพื้นรับจ้างนู้นรับจ้างนี้แหละค่ะทุกคนแล้วอีกอย่างก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องประหยัดค่ะทุกคนอันนี้ก็คืออุ้มเชื่อนะคะว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราประหยัดใช่ไหมคะไม่ใช่งบไม่ใช่งกไม่ใช่ไม่ใช้เงินนะคะเราใช้เงินค่ะแต่ว่าของบางอย่างถ้าไม่จำเป็นนะคะกับข้าวบางอย่างถ้าอันไหนเรากินแทนแบบอาหารบางอย่างได้เราก็กินคืออุ้มเป็นคนกินง่ายค่ะทุกคนอุ้มไม่มาแบบจะต้องไปร้านไทยหมดเดือนหนึ่ง200-300 ยูโรเหมือนคนอื่นๆนะอุ้มไม่ใช่นะคะคืออุ้ม 3-4 เดือนบางทีอุ้มไปร้านอินเดียทีก็หมด100อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็แบบ ไปซื้อเฉพาะของที่จำเป็นค่ะทุกคนไม่ใช่แบบว่า อะไรอยากกินก็ซื้ออะไรอยากกินก็ซื้อคือไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคนไม่ใช่ว่างกนะคะแต่ว่า เราก็เคยกินมาแล้วมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะคะคืออุ้มเป็นอย่างนี้นะพี่คนอื่นๆจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือแล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะอันนี้ก็คือไม่ได้ว่าจะมาดราม่าหรือว่าจะมาตัดสินใจความคิดหรือว่าความชอบของใครนะคะทุกคนเนาะ ก็เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบขัดส้วมอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งสองคนทั้งพี่สาวอุ้มก็มีทำงานตรงนู้นตรงนี้นะคะรับจ็อบ ดูแลเด็กบ้างค่ะก็ทำงานร้านอาหารบ้างไปทำความสะอาดบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือร่วมแรงแข่งขันกันสองพี่น้องเนาะทุกคน ส่วนเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้มอยู่เยอรมันมา14ปีนะคะทุกคนจะเข้าปีที่15ส่วนพี่สาวอุ้มก็อยู่สวีเดน11ปีแล้วค่ะทุกคนเนาะมันถึงเวลาแล้วค่ะจริงๆที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะเพราะว่าจากคลิปก่อนๆก็คืออย่างที่อุ้มเคยบอกไปว่า ชาวบ้านก็ถามกันเยอะเหลือเกินเมื่อไหร่จะมีบ้านเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะมีรถเมื่อไหร่จะซื้อที่ตรงนั้นคนนั้นประกาศซื้อที่ตรงนู้นตรงนี้ก็คือบางทีมันก็เกิดแรงกดดันค่ะทุกคนอุ้มไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ได้สามีฝรั่งจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะอุ้มไม่รู้นะคะอันนี้เนาะก็ถ้ามีก็มาแบ่งปันประสบการณ์แชร์คุยเม้ามอยกันได้ค่ะก็ ทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวอุ้มมาตอบแน่นอนค่ะทุกคนค่ะทีนี้นะคะ บ้านหลังที่3ตรงนี้นะคะเป็นบ้านจริงๆอ่ะของพี่สาวอุ้มพี่ดำคนนี้แหละค่ะนางนะคะทำไว้แล้วค่ะเมื่อ2ปีที่แล้วค่ะทุกคนแต่มันเกิดการผิดพลาดนะคะโดยการแบบ เหล็กอะค่ะที่จะมาขึ้นโครงมันเล็กเกินไปพอมันเล็กเกินไปมันก็มุงกระเบื้องไม่ได้มันก็ต้องไปมุงเป็นสันไทยมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะทุกคนคือ หลังจากที่ทิ้งรกร้างไว้2ปี นางก็แบบเกิดความไม่พอใจก็คือแบบไม่อยากทำต่อแล้วก็ไปอย่างนี้แหละนางก็คิดว่าไปทำกระต๊อบดีกว่าไหมก็คือแบบบ้านหลังนี้ก็จะทำให้แบบช่วยๆให้มันเสร็จแค่นั้นพอแต่ทีนี้หลังจากที่ว่าเราซ่อมบ้านพ่อเสร็จเนาะทุกคน เราก็มานั่งคิดกันว่าเงินอุ้มก็พอมีเหลืออยู่นิดหน่อยส่วนพี่สาวอุ้มก็คือยังมีงานทำเนาะต่างคนต่างยังมีงานทำเงินก็พอมีเก็บเราก็เลยนะคะมาคิดกันว่าถ้าอย่างนั้นก็ซ่อมบ้านหลังนี้ให้เสร็จเลยละกันเนาะ เราก็เลยนะคะ คุยกับพ่อว่าให้พ่อหาช่างอย่างงู้นอย่างนี้ตัดสินใจอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ให้พ่อตัดสินใจหมดทุกอย่างนะทุกคนพ่อตัดสินใจนะไม่ได้ถูกตลอดนะคะ คืออะไรทำไมพูดอย่างนี้อ้าวเพื่อนๆคะคือคุณพ่อน่ะงกค่ะงก คือคุณพ่อจะคิดว่าเงินลูกอ่ะหาเงินยากอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้แกคิดถูกค่ะแต่ว่าของบางอย่างอ่ะเราต้องใช้ของที่มีคุณภาพค่ะทุกคนเราต้องใช้ของที่แบบว่ามันได้มาตรฐาน มันต้องเหมาะกับเราเจ้าของบ้านด้วยไม่ใช่อยากทำอยากซื้อก็ซื้อนะคะมาทำมันก็ไม่โอนะคะทุกคนค่ะ พอได้ช่างนะคะมาก็ตัดสินใจเรียบร้อยก็ทำการโอนเงินนะคะด้วยการคุยไลน์บ้างโทรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนที่เราอยู่เมืองนอกส่วนพ่อกับครอบครัว ต้องมาเดินเรื่องให้เราเรื่องทำบ้านแล้วเขาต้องแบบทำให้ได้อย่างสเปคเราให้ได้มากที่สุดมันก็ไม่ได้ตลอดไปทุกคนเราก็มีการถกเถียงกันบ้างนะคะบางทีก็แบบทะเลาะกับพ่อบ้างทำไมพ่อซื้ออย่างนี้หนูให้พ่อซื้ออย่างนี้ทำไมห้องน้ำซื้ออย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนแบบ โอ๊ยคุยกับพ่ออุ้มนะแบบว่าโอ๊ยปวดเหตุมากเลยค่ะทุกคนด้วยความที่ว่านะคะนางก็ลำบากมาแบบเลี้ยงลูกมาด้วยความลำบากเนาะพอมาถึงจุดนี้นางก็แบบ คงจะเห็นใจลูกสงสารลูกค่ะทุกคนว่าเงินหามายากเนาะอยากช่วยลูกประหยัดแต่ลูกก็คือพอหาได้แล้วค่ะแต่เขาก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีเนาะไม่ได้เพื่อนๆถ้าอุ้มไปแตะเยอะอ่ะมันก็จะเปลี่ยนสีเห็นไหม มันก็จะดำคนยิ่งดำๆอยู่ เมื่อกี้มันสะท้อนแสงมันมืดมากเลยทุกคนอุ้มก็เลยหยุด ไม่เป็นใจในการทำคลิปเลยวันนี้ ร้อนก็ร้อนทุกคน ลืมเปิดแอร์เดี๋ยวอุ้มไปเปิดแอร์ก่อนนะ อุ้มไปเอาข้าวเช้ามาทุกคน เขาเอาข้าวมาส่งแล้วจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวมาต่อกันเลยเนาะ คือมืด อุ้มขอบอก ตรงนี้ไว้เลยนะคะทุกคนตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วว่าการที่อุ้มมารีวิวนะคะแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตแล้วก็การทำบ้านเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามาโอ้อวดนะคะว่ามีเงินแล้วมันไม่ใช่มีเงินนะทุกคนถ้ามีเงินมันคงจะไม่ใช่สภาพนี้เนาะถ้ามีเงินอุ้มคงไม่ต้องไป เขมรพูดไทยย่อมพลาดอีกแล้ว ถ้ามีเงินนะคะอุ้มคงไม่ต้องไปขัดส้วมนะคะไปรับจ้างทำความสะอาดตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ทำงานในครัวล้างจานเป็นผู้ช่วยเชฟอุ้มก็คงไม่ต้องไปทำค่ะทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ว่ามีสามีรวยเนาะสามีเราก็หาเช้ากินค่ำมีเงินเดือนนะคะพอใช้จ่ายในบ้านเนาะค่ะมีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆไม่เป็นหนี้นะคะทุกคน มันเลยไม่ใช่การที่จะมาโอ้อวดว่าทำบ้านแล้วต้องมาอวดมันไม่ใช่คืออุ้มอยากจะมานะคะให้กำลังใจค่ะทุกคนว่าทุกคนนะคะ ต้องมีความหวังค่ะสักวันหนึ่งอุ้มรอมาตั้ง16ปีนะคะทุกคนกว่าอุ้มจะทำบ้านได้อย่างนี้นะคะถึงบ้านไม่ใช่หลังใหญ่แต่มันมาจากความภาคภูมิใจค่ะทุกคนมันเราได้เห็นรอยยิ้มอะค่ะของคนที่เขาแบบรอเราค่ะทุกคนอย่างน้าอุ้มใช่ไหมเลี้ยงอุ้มมาตั้งแต่เล็กๆนะคะช่วยแม่เลี้ยงอุ้มพี่สาวน้องชายนะคะ ส่วนพ่อแม่อุ้มเสียไป10ปีแล้วทุกคนส่วนอย่างตอนนี้พ่ออยู่ถึงพ่อจะแต่งงานใหม่แต่ว่า เราก็อยากให้เขาเห็นความสำเร็จของเราเราอยากให้เขาแบบภูมิใจค่ะทุกคน เวลาแขกไปใครมามีใครขับรถผ่านหน้าบ้านก็แบบ เฮ้ยอ๋อเขามาทำบ้านให้พ่อเหรออุ้ยทำบ้านมาซ่อมบ้านแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือหลังจากที่ไม่ได้ทำอะไรมาเป็น10กว่าปีอะเพื่อนๆดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆได้เห็นรอยยิ้มนะคะของคนที่เขาอยู่ข้างหลังนะคะก็จะมีแรงค่ะมีความหวังมี มันเหมือนเป็นโลกของจินตนาการนะทุกคนอุ้มไม่รู้ว่าอุ้มเพี้ยนไปหรือเปล่าคือเราต้องมีจินตนาการค่ะว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องได้บ้านอย่างนี้ให้คนที่เรารักอะค่ะอยู่เนาะถึงไม่ได้หลังใหญ่แต่ คือให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะทุกคนอุ้มอันนี้คือความคิดของอุ้มนะคะคืออุ้ม กับพี่สาวนะคะลำบากมาตั้งแต่เล็กๆค่ะลำบากอะไรยังไงอะไรมันจะลำบากขนาดนั้นจะมาดราม่าอะไรคือลำบากอย่างนี้ค่ะทุกคนคือเสาร์อาทิตย์ก็ไปดำนานะคะรับจ้างสมัยนู้นเนาะไม่ใช่ว่า มีเวลาไปเที่ยวเหมือนคนอื่นอะไม่มีค่ะทุกคนแล้วหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปหาผักป่านะคะ ช่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยหน้าช่วงเนี้ยมันจะมีผักป่าออกเราก็ไปเก็บขายในหมู่บ้านเนาะแล้วอย่างอุ้มอะต้องเอาน้องไปเรียนนะคะช่วงหน้าพ่อแม่ทำนาทุกคนน้องตัวเล็กพ่อกับแม่เอาไปทำนาไม่ได้กลัวน้องตกน้ำก็ ไปขอคุณครูที่โรงเรียนนะคะอุ้มบ้านติดโรงเรียนเนาะก็ แม่ก็ไปขอคุณครูว่าให้อุ้มตอนนั้นอุ้มเรียนอยู่ป.5 ป.6 จำได้ดี ก็ ขอให้นะคะอุ้มพาน้องตัวเล็กๆอะค่ะ ตัวเล็กๆแบบ3 ขวบ2 ขวบอย่างเงี้ยไปโรงเรียน อุ้มก็ต้องไปโรงเรียนเอาน้องไปโรงเรียนทุกวันเพราะว่าพี่สาวอุ้มไปเรียนอยู่ต่างหมู่บ้านแล้วเขาไปเรียนมัธยมแล้วเขาก็เอาน้องไปไม่ได้แต่เรายังอยู่บ้านติดโรงเรียนเราก็เลย มีอภิสิทธิ์นะคะโดยการสามารถเอาน้องไปโรงเรียนได้เนาะ แล้วทำไมลำบากอะไรอีกก็ ดองค่ะดองมะม่วงดองมะยมดองมะขามเอาไปขายที่โรงเรียนนะคะคืออุ้มทำอย่างนี้มาตั้งแต่แบบเล็กๆเท่าที่จำความได้ก็คืออุ้มทำอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กๆก็คือครอบครัวเราลำบากค่ะทุกคนพ่อแม่ก็สอนให้เรารู้จักความลำบากมาตั้งแต่เล็กๆนะคะดังนั้นการที่สักวันหนึ่งเราจะได้ทำมาถึงจุดนี้ให้คนที่เขารอคอยเราอย่างมีความหวังนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำความฝันนะคะได้สำเร็จนะถ้าเพื่อนๆนึกถึงรอยยิ้มของเขานึกถึง ความรู้สึกอะค่ะนั้นอะอุ้มไม่รู้จะอธิบายยังไงอุ้มไม่ใช่ไลฟ์โค้ชอะทุกคนอุ้มก็ใช้คำศัพท์ไม่ถูกเนาะ แล้วเพื่อนๆจะมีพลังค่ะว่า สักวันหนึ่งเราต้องทำได้ทุกคนอุ้มไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนมีพลังอะเหมือนที่อุ้มทำได้อะ อุ้มแค่อยากจะบอกเลยนะคะว่าตรงนี้ว่าอดทนค่ะทุกคนอดทนอย่างมีความหวังเก็บอย่างมีความหวังนะคะเก็บ เดือนหนึ่งไม่ได้กี่บาทไม่ได้กี่สตางค์ก็เก็บค่ะทุกคนเก็บเก็บเก็บกี่ปีก็ช่างสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นของเราค่ะทุกคนอุ้มรอมาตั้ง 15-16 ปีได้ทุกคนก็รอได้ค่ะบางคนอ่ะไม่ต้องรอนานเหมือนอุ้มก็ได้นะคะรอทำไปค่ะทุกคนเรารอทำอย่างมีความหวังค่ะ เดี๋ยวถึงเมาท์มอยมาเยอะเหลือเกิน เมาท์มอยมาเยอะแล้วเริ่มจะออกไปไกลแล้วทุกคน เดี๋ยวอุ้มพาทุกคนไปดูบ้านหลังนี้ดีกว่าค่ะว่าซ่อมไปถึงไหนหรือว่าทำไปถึงไหนแล้วนะคะ บ้านก็ยังไม่เสร็จเต็มที่ค่ะทุกคน เดี๋ยวอุ้มกลับมาตอนนี้ค่ะ จะไปทำทั้ง3หลัง เดี๋ยวจะไปดูค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างเนาะหลังจากที่เราส่งแต่เงินมาเรายังไม่เคยเห็นบ้านนะคะ ทุกคนอุ้มลุ้นมากเลยว่าสภาพบ้านจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรูปก่อนนะคะ รูปทุกรูปนะคะ น้องหรือไม่ก็ช่างเป็นคนส่งมาให้นะคะ ทุกคน ถ้าสวยไม่สวยยังไงก็อุ้มต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะไปทำคลิปใหม่มาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูบ้านหลังนี้กันเลยค่ะทุกคน
เออเออเออเอย ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอยาเออ
มาสุรินทร์ต้องลอง นี่ฉันเพี้ยนไปแล้วเหรอนี่ กักตัวแค่3วันเอง ทุกคนค่ะ อุ้มพาทุกคนมาเที่ยวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่อีกแล้วจ้า นี่นะคะก็เป็น แบบบ้านโครงบ้านนะคะที่ช่าง เขาขึ้นไว้แล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีลักษณะรูปร่างประมาณไหนเนาะอ้ออุ้มต้องบอกไว้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ มีพื้นที่ 3.5 คูณ 6 เมตรนะคะ มีเสาทั้งหมด 9 ต้นจ้านะ ซึ่งอุ้มไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย คือแบบทุกอย่าง พี่สาวเขาเป็นคนนะคะ คุยกับพ่อกับช่างเองเนาะ เพราะว่าบ้านในอย่างที่บอกก็คือจริงๆอ่ะเป็นบ้านของพี่สาวอุ้มนะคะ ทุกคน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ พอมาถึงรูปนี้นะคะทุกคน มันเกิดการขัดข้องค่ะ คือโครงเหล็กนะคะที่ขึ้นไว้มันเล็กค่ะ มันไม่สามารถที่จะมุงกระเบื้องได้ จึงต้องมามุงสันไทยค่ะ พี่สาวอุ้มก็เลยหยุดการก่อสร้างไว้ค่ะ โดยทิ้งไว้สภาพอย่างนี้ 2 ปีค่ะทุกคน 2 ปีที่ไม่มีการทำอะไรเลยค่ะ และแล้วนะคะทุกคน หลังจาก 2 ปีผ่านไปเราสองพี่น้องก็ตัดสินใจนะคะมารวมขันลงขันกันอีกรอบโดยการ ซ่อมแซมไม่ใช่ซ่อมแซมสิทุกคนก็คือทำบ้านหลังนี้ค่ะให้เสร็จนะคะก็ตรงไหนที่มันผิดมันไม่ถูกต้องนะคะเราก็ค่อยๆแก้ไขไปค่ะทุกคน กระเบื้องนะคะเราก็ดูตามอินเทอร์เน็ตทุกคนกระจกนะคะ อุ้มก็มีการนะคะโทรคุยไลน์กับทางร้านแล้วก็โอนเงินให้ทางร้านนะคะไปส่งสินค้าให้เนาะ ลักษณะ บ้านนะคะก็จะได้ตามลักษณะอาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะคะทุกคนนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็ เกิดมาจากความภาคภูมิใจของเราอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ส่วนทีมงานนะคะไม่ใช่ทีมงานเก่าบ้านเก่านะคะทุกคน เป็นทีมงานชุดใหม่เป็นชุดเดียวกันกับทีมบ้านหมาแหงนจ้า ดูไปบ้านหลังนี้กระจกเหมือนจะน้อยนะคะทุกคนเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนค่ะว่าตรงนั้นตรงนี้นะคะให้เติมกระจกลงไปให้ใส่ กระจก แบบที่เปิดไม่ได้อะค่ะไปเนาะ ที่จริงเราอยากจะได้กระจกให้มันเยอะกว่านี้ค่ะทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าเผื่อเรานะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะมันก็ กระจกน้อยมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆคะมาถึงจุดนี้นะคะ ก็เป็นสเต็ปของการเทพื้นค่ะทุกคน แล้วการเทพื้นมันมีปัญหาจ้า คือประตูทางเข้าห้องน้ำอะค่ะทุกคนมันเตี้ยกว่าปกติค่ะ ซึ่งถ้าแฟนอุ้มมาเข้าเนี่ยเข้าไม่ได้ค่ะทุกคนเนาะมันเตี้ยเกินไปดังนั้นนะคะ เราจะต้องทำการรื้อค่ะทุกคนค่ะ แล้วอุ้มจะบอกทุกคนว่ารื้อประตูไม่พอนะคะ ได้รื้อบริเวณทางเข้าประตูใหม่โดยการทุบปูนออกเลยค่ะทุกคนนะคะ อุ้มโชคดีนะคะที่ลูกพี่ลูกน้องเขาเป็นช่างใหญ่อยู่กทมจ้า นางมาเห็นนางก็บอกว่าต้องเอาออกเลยไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็ เพราะหากทิ้งไว้ยังไงยังไงมันก็จะมีปัญหาแน่นอนค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ลูกพี่ลูกน้องเฮียของอุ้มนะคะ ก็ทำการทุบประตูห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนทิศทางของห้องน้ำอันใหม่ค่ะทุกคนนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ประตูของห้องน้ำได้เปลี่ยนทิศทางแล้วเนาะแล้วกระจกข้างบนก็ใส่ไปด้วยค่ะทุกคนก็ตอนนี้บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณภายในห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะแยกเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้อง WC ค่ะเนาะ ส่วนข้างนอกทุกคนกระเบื้องก็อุ้มเป็นคนเลือกสีเองค่ะ โดยดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็โทรไปคุยกับร้านค้าให้เขาทำการจัดส่งเนาะซื้อจากเมืองสุรินทร์ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเป็นภาพล่าสุดที่ถ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจนะคะของเราเนาะที่อยากจะทำให้ครอบครัวค่ะทุกคน ถ้ายังไงอุ้มขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนค่ะ เราจะสู้นะคะไปด้วยกันเนาะเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะทุกคน ขอให้ถึงวันนั้นเร็วๆค่ะ อุ้มเป็นกำลังใจให้ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้อุ้มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า